ภาพท่าเรือปรากฏข้อความเศรษฐกิจ กลุ่มนางรำปรากฏข้อความวัฒนธรรม ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความประเพณี พื้นหลังสีขาวปรากฏข้อความทุกเรื่องราวในภาคอีสาน ภาพทุ่งนาปรากฏข้อความการเกษตร กลุ่มเด็กนักเรียนชูโน้ตบุ๊กปรากฏข้อความการศึกษา ทันกระแสทุกความเคลื่อนไหว ภาพรัฐสภา ปรากฏข้อความการเมือง ภาพกราฟิกไอคอน ปรากฏข้อความครีเอทีฟเกาะติดประเด็น ภาพเครื่องจักรที่ท่าเรือปรากฏข้อความสังคม พื้นหลังสีขาวมีโลโก้ NBT Northeast อยู่ตรงกลาง ข้างล่างโลโก้ ปรากฏข้อความมองอีสานผ่าน NBT
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ สามารถรับชมรายการของเรานะคะ ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลาบ่าย3โมงถึงบ่าย3โมงครึ่งค่ะ รับชมได้ผ่านทาง NBT 11 TV อีสานกดหมายเลข 11 นะคะ หรือว่าจะรับชมผ่านทาง Facebook Fanpage ค่ะ พิมพ์ NBT 11 TV อีสานก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่างนี้ค่ะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนค่ะ ต้องบอกว่าจังหวัดขอนแก่นเรานะคะกำลังจะมีงานใหญ่กลับมาจัดอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้จัดกันมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ปีนี้ค่ะกลับมาแล้วค่ะกับเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี 2565 ค่ะ ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายนนะคะ ถึงวันที่ 10 ธันวาคมปีนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมที่น่าสนใจมาก ๆ ที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะได้รับฟังแล้วก็อยากจะได้เชิญชวนนะคะ ไปร่วมกิจกรรมนี้ด้วยค่ะ นี่คืองานมวยไทยงานไหมนานาชาตินะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากดรสุรสิทธิ์สิงห์หลงค่ะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่นมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านคะพอได้ข่าวว่างานไหมกำลังจะกลับมาแล้วไม่ธรรมดาเลยค่ะ ปีนี้เรามีมวยไทยงานไหมนานาชาติด้วยที่มาของงานนี้คือยังไงคะท่าน
ใช่ครับครึกครื้นมากครับปีนี้เพราะว่า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านไกรสรกองจลาดท่านเพิ่งมาดำรงตำแหน่งที่จังหวัดขอนแก่นพร้อมกับมาพอดีงานใหม่พอดีนะครับ ท่านย้ายมาเดือนตุลาท่านก็มีนโยบายบอกว่าจะให้จัดเป็นงานซอฟต์พาวเวอร์นะเป็นอีสานซอฟต์พาวเวอร์ของขอนแก่นก็จะมีมวยไทยนะหมอลำ
อืม
อาหารนี่เป็นสิ่งหลักที่เราจะต้องดำเนินการนะ มวยไทยงานไหมนานาชาตินะครับก็เราจะเขาเรียกว่าสืบสานประเพณีวัฒนธรรมมวยไทยไว้นะซึ่งมวยไทยทุกวันนี้
ค่ะ
ทั้งเป็นอาชีพด้วยนะครับหาเงินหาทองได้โดยเฉพาะขอนแก่นของเรา สมรับคำสิงเหรียญทองเหรียญแรกของประเทศไทยในกีฬาโอลิมปิกตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้เป็นอาชีพแล้วนะครับหลังจากอาชีพความเป็นเลิศแล้วนะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถมา
อืม ค่ะ
ฝึกสอนมวยไทยเรียนมวยไทยได้นอกจากจะเป็นการมวยชกแล้ว
อืม
ยังเรียกว่าเป็นศิลปะป้องกันตัวแบบไทย
ค่ะ
เป็นอาร์ตนะสามารถป้องกันตัวได้เรียนได้ทั้งชายและหญิงนะมวยชกก็ชกได้ทั้งชายหญิงแต่ก่อนเนี่ยขึ้นเวทีผู้หญิงจะขึ้นไม่ได้แต่ทุกวันนี้ก็ขึ้นได้นะครับทั้งเวทีทั้งไทยทั้งต่างชาติขึ้นชกได้นะครับ อันนี้
ค่ะ
เพราะว่า อย่างวันที่ 17 มีนาของทุกปีนะครับก็จะมีการจัดวันในขนมต้มซึ่งมีชาวต่างชาติมาร่วม 3-4 พันคนนะครับ
อืม
ประมาณ 40-50 ประเทศนะซึ่งต่างชาติก็สนใจให้ความสนใจ
ค่ะ
ใน วันในขนมต้มเป็นอย่างมากนะครับซึ่งหยุดไป3 ปีติดสถานการณ์โควิดนะปีนี้ก็จะมาเริ่มจัดอีก ขอนแก่นเราก็จะจัดเหมือนกันจัดมวยไทยนานาชาตินะครับซึ่ง จะมีทั้งชาวต่างชาติมานะชาวต่างชาติที่จะมาก็คือประเทศอิตาลีนะประเทศ
ค่ะ อืม
บราซิลแล้วก็สเปน
ค่ะ
นะ มวยไทยก็แล้วก็คัดมวยไทยเด็ดๆขึ้นมาต่อสู้กันแต่ก่อนถ้าเป็นมวยต่างชาติคิดว่าเขาจะชกไม่เป็นสเปะสปะแต่ทุกวันนี้นะครับต่างชาตินะตั้งแต่ยก1ถึงยก5ไม่มีหยุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามวยไทยไม่ฟิตซ้อมจริงก็มีสิทธิ์แพ้ต่างชาติเหมือนกันครับ
อื ม อาแล้วในงานนี้ค่ะงานมวยไทยไหมนานาชาติของเราอะค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะท่าน
งานไหมนะครับเราก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นส่งเสริมศิลปะก็คือมีการแสดงไหว้ครูมวยไทยทักษะมวยไทยนี่เป็นการแสดงโชว์นะครับก็จะมีการเอามวยไทยเนี่ยมาเต้นกิจกรรมเข้าจังหวะเขาเรียกว่าแอโรบิกมวยไทยหรือนาตะมวยไทยนาตะคือมาจากนาฏศิลป์การแต่งกายเหมือนนาฏศิลป์แต่ว่าเอาท่ามวยไทยเข้ามาประกอบการแสดงนะซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สามารถออกกำลังกายได้ทุกคนก็สามารถออกได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่สามารถออกได้เป็นท่าประกอบเพราะว่าการออกกำลังกายท่ามวยไทยจะได้พลังสำคัญเพราะมันออกทุกสัดส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ศีรษะยันเท้านะครับ
อืมค่ะ แล้วนอกจากมีนาตะมวยไทยแล้วเราก็มีโชว์ใช่ไหมคะที่เป็นคู่ชกใช่ไหมคะ
โชว์ครับโชว์ทักษะมวยไทยก็คือศิลปะมวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกจริงๆนี่แหละครับแต่เป็นการโชว์นะครับลูกไม้มวยไทย15ลูกไม้แม่ไม้มวยไทย15แม่ไม้เนี่ยเอามาโชว์เลยครับเนี่ย
อา
หมัดเท้าเข่าศอกมีการโอ้โหสวยงามครับ
อันนี้คือเป็นนาตะมวยไทยใช่ไหมคะ
ภาพที่เราเห็นนี่เป็นนาตะมวยไทยนะแต่งกายแบบนาฏศิลป์แต่ว่าเอาท่ามวยไทยเข้ามาประกอบครับ
ค่ะ อื ม ซึ่งในวันงานนะคะก็จะมีการโชว์นาตะมวยไทยแบบนี้นะคะ
มีการโชว์ครับมีการโชว์ซึ่งเราเชิญโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะให้เด็กฝึกซ้อมมานะ
อื
แล้วก็มีของ
ม
โรงเรียนบ้านไผ่นะโรงเรียนบ้านฝาง
ค่ะ
มาร่วมกิจกรรมในงานนี้อันนี้เพื่อเราจะให้เด็กได้เรียนรู้เพื่อถ่ายทอดให้เป็นองค์ความรู้เป็น
อืม
knowledge ให้กับเด็กนักเรียนเพื่อสืบทอดต่อไปครับ
ค่ะซึ่งก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าก็เป็นน้องๆเยาวชนของจังหวัดขอนแก่นนี่แหละค่ะที่จะได้มาเป็น
ใช่ครับเป็นน้องๆชาวจังหวัดขอนแก่นทั้งนั้น
นักแสดงเนาะโชว์นาตะมวยไทย
ครับ
นี่นะคะ ก็สามารถไปรับชมได้โชว์ในนาตะมวยไทยแบบนี้ค่ะจะจัดในวันที่เท่าไหร่คะ
โชว์ที่เวทีกลางนะครับในวันที่9ครับ
วันที่ 9 ธันวานะคะ
วันที่9ที่เวทีกลางในงานไหมปลูกเสี่ยวงานไหมนานาชาตินี่แหละวันที่ 9ครับ
ค่ะ นี่ใครที่อยากจะไปรับชมนะคะนาตะมวยไทยนะคะก็ สามารถไปดูได้นะคะในวันที่9ธันวานะคะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ในวันจริงจะอลังการกว่านี้อีก
ใช่ครับในวันจริงจะอลังการกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าการแต่งกายการฝึกซ้อมนะเพราะเพียบพร้อมทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราถือว่าเป็นศิลปะประจำชาติ
ค่ะ อืม
เพราะว่าถือว่ามวยไทยเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัย
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยหลายสมัยมาก่อนการเลยนะ
ค่ะ
สุโขทัยก็ใช่นะครับสมัยอยุธยาก็ใช่ นะ สมัยก่อนอ่ะมวยไทยนะครับ ก็จะเป็นพวกทหารนะยามว่างศึกนะทหารเลือกก็จะคัดนักมวยมาชกโชว์ต่อหน้าพระที่นั่ง
อืม
นะชกจริงนะครับนะเป็นมวยคาดเชือกไม่ได้สวมอะไรสมัยก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนมากมวยโบราณก็จะเรียนจากวัด
อ
นะซึ่งผมืได้ทำงานวิจัยเรื่องของ
ม
มวยไทยกับพุทธศาสนา นะ
ค่ะ
มันเกี่ยวกันในมวยไทยกับพุทธศาสนาคือมวยไทยแต่ก่อนเนี่ยส่วนมากจะคนที่สอนเรียนมวยไทยจะไปเรียนที่วัดแต่ก่อนไม่มีผ้าพันมือก็เอา
ค่ะ
เขาเรียกว่าผ้าสบงที่เก่าๆแล้วฉีกแล้วก็มาพันมือ
อื
ทำเป็นประเจียด
ม
ทำเป็นมงคลสมัยก่อนนะครับในความเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังอันนั้นก็คือสิ่งที่หนึ่งที่เราจะได้รับทราบ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะก็จะมีเรื่องของนี่แหละค่ะประวัติศาสตร์ความเป็นมานะคะวัฒนธรรมนะคะที่เกี่ยวกับมวยไทยด้วยที่สำคัญคือขอนแก่นอย่างที่ท่านบอกไปว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าอย่างในคำขวัญเรานะคะท่านก็คือเนาะเราเหรียญทองแรกนะคะมวยโอลิมปิกนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เหรียญทองแรก
เราก็จะได้มา ซึมซับนะคะสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ที่ห่างหายกันไปนานนะคะ นอกจากนี้ค่ะอย่างที่ท่านบอกค่ะว่ามีนาฏมวยไทยแล้วนะคะเรามีคู่ชกที่มาจากต่างชาตินะคะแล้วก็ยังมีคู่ชกอีกเยอะมากๆเลยค่ะวันนั้นเราจะมีกันประมาณกี่คู่คะท่าน
มี13คู่ครับ
โอ้
เดี๋ยวผมบอกคู่เด็ดๆถ้าเป็นคู่ต่างชาตินะครับอย่างมาริยาชอธนพรมาจากสมุทรสาครนะครับอันนี้เขาเคยเป็นแชมป์ของไอม่านะแชมป์ของไอม่าก็คือ
ค่ะ
แชมป์ของสมาคมสถาบันศิลปะป้องกันตัวแบบไทยนะอันนี้เป็นระดับนานาชาตินะครับซึ่งต่างประเทศที่เข้ามาเรียนประมาณ 40-50 ประเทศที่มาเรียนของสมาคมนี้นะครับ ชกกับเดซิ เซเว่นมวยไทยยิมนะ
อืม
ซึ่งเขามาอยู่ในเมืองไทย 2-3 ปีแล้วแหละเขามาฝึกเขามาเรียนมวยไทยโดยตรงนะครับพวกนี้เขามาเรียนมวยไทยโดยตรง
ค่ะ
น้ำหนัก53กิโลเป็นมวยหญิงครับก็ลองมาชมกันดูรับรองมันครับ นะอย่างมาริยาก็เป็นแชมป์อยู่แล้วนะเดซิก็
อืม
มีการชกมาแล้วประมาณเกือบ 20-30 ครั้งเพราะฉะนั้นมวยเนี่ยมันไม่
โห มันแน่
มีเขาเรียกว่า ไม่มีใครไปรองใครครับ
ๆนี่ขนาดผู้หญิงนี่บอกเลยว่า
ชกจริง
สุดแน่นอนนะคะ
ใช่ครับอีกมวยคู่หนึ่งก็คือมวยรุ่น57กิโลนะครับคทาเทพสอแมกนัมจากมหาสารคามจากยโสธรนะครับมาชกกับอเล็กเซเว่นมวยไทยยิมเหมือนกันนะครับอันนี้มาจากประเทศสเปนนะซึ่งมาเรียนที่เมืองไทย
อืม ค่ะ อื ม
30 ปีแล้วนะครับมา หันมาเอาดีทางมวยไทยก็มาชกที่ประเทศไทย นะอันนี้ก็คือคู่มวยไทยสำหรับคู่เอกของเราก็คือ ชูทรัพย์เล็กสอสชีพจากอุดรธานีนะครับกับทัพทีมสยาม บัสลูกทุ่งเขาหลวงจากร้อยเอ็ด นะน้ำหนัก65กิโลนี่เป็นคู่เอกนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นการ ชิงเข็มขัดด้วยนะครับ
โอ้มีการชิงเข็มขัดด้วย
เข็มขัดของไอม่านะครับของ สมาคมสถาบันศิลปะป้องกันตัวแบบไทยซึ่งต่างชาติเขาอยากจะได้มากเนื่องจากถ้าต่างชาติได้ไปก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดเอาสามารถเอาชนะคนไทยได้เนี่ยโอ้โหสุดยอด
ค่ะ
ทั้ง 2-3 คนนี่เหมือนกันถ้าเขาชนะมวยไทยได้เขาก็ถือสุดยอดลูกศิษย์ผมเนี่ยอยู่ประเทศ
ค่ะ
ไอ้สเปนนะติดจากยศจ่าพอได้เหรียญได้เข็มขัดได้เหรียญทองไปนะครับ ติดเป็นร้อยตรีนะครับร้อยตรีของต่างประเทศก็สารวัตรใหญ่มากครับ
อื
นะ
ม
เป็นของ สมาคมไอมาหรือ Association Institute of Thai Martial Art นี่เป็นอาร์ตเป็นศิลปะนะ อีกคู่รองก็คือ ดอกไม้แดง ไมอามี่คอนโดบางปูอันนี้จากหนองบัวลำพูกับเกาะแก้วสิทธิพนันเชิงจากมหาสารคามส่วนคู่ค้ำนะ แต่ว่าลอง คู่รองไปอีกนะครับคือหานรงค์เล็กปอประวิตรจากกาฬสินธุ์
ค่ะ
ชัดชัยน้อง สิทธิพนันเชิงนะอันนี้ก็เป็นมวยนะเราจะเอาไม่ใช่จะเอามวยขอนแก่นนะครับเราจะเอามวยภาคอีสาน
อา
แทบทุกจังหวัดเข้ามานะเขาเรียกว่าให้เป็นอัตลักษณ์เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอีสานไปในตัว
ค่ะ
นะถือว่ามวยไทยมันก็เป็นอัตลักษณ์ของมวยไทยอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะก็คือนอกจากจังหวัดขอนแก่นก็
เราเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาหลายๆจังหวัดเข้ามานะจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาแล้วก็
ใกล้เคียงเนาะค่ะ
คนชมก็จะ กองเชียร์ก็จะตามมา
อาใช่ค่ะ
มาชมมวยด้วยมาเที่ยวงานไหมด้วยมาเที่ยวงานมาผูกเสี่ยวเที่ยวงานไหมด้วยอันนี้คืออัตลักษณ์ของมวยไทยนะผมขอพูดเรื่องของมวยไทยนิดหนึ่งนะครับว่ามวยไทยสมัยโบราณนะครับแต่ก่อนมวยไทยจะมีภาคละค่ายเท่านั้นนะอย่างมวยท่าเสาเนี่ยก็คือของภาคเหนือ
ค่ะ
นะมวยลพบุรีของภาคกลางนะมวยชัยยาของภาคใต้มวยโคราชก็คือมวยภาคอีสาน
อืม
มวยโคราชสมัยก่อนก็คือยักษ์สุปราสาทหินพิมายหรือผีขโมดปราสาทหินพิมายเนี่ยมวยดังมากชกต่อหน้าพระพักตร์นะเป็นคนพิมาย นะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา
อืม ค่ะ
คำว่ามวยโคราชเนี่ยไม่ใช่ของโคราชอย่างเดียวเขาเป็นมวยภาคอีสานทุก20จังหวัดเนี่ยแต่ใช้นามว่ามวยโคราชเฉยๆครับ ครับอันนี้ก็คือเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังนะครับ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะแน่นอนว่าเรามีกิจกรรมนะคะเดี๋ยวผู้ชมนะคะก็จะหลั่งไหลมานะคะจากจังหวัดใกล้เคียงนะคะอย่างที่ท่านได้บอกไปนะคะรวมถึงแน่นอนนี่แน่นอนเลยสำหรับชาวต่างชาติเพราะว่าตอนนี้นะคะหลังจากที่เราเปิดประเทศนะคะก็เริ่มมีชาวต่างชาตินะคะกลับเข้ามาท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่จะได้เชิญชวนนะคะทั้งชาวไทยนะคะชาวอีสานบ้านเฮานี่แหละค่ะกับชาวต่างชาตินะคะได้มารับชมการชกมวยซึ่งจะจัดวันที่8ใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ จัดวันที่8ครับ
ค่ะ
ถ้าท่านมาที่ศาลากลางนะครับประตูฝั่งตรงข้ามกับสนามยิงปืนนะฮะ
ค่ะ
ก็เลี้ยวเข้าไปเลยก็เจอเวทีมวยครับเริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปมวย13คู่ก็จะจบประมาณ6ทุ่ม นะ
อืม ยาวๆเลยนะคะตั้งแต่ทุ่มหนึ่งไปถึง6ทุ่มเลยนะคะ
6 ทุ่ม ยาวๆเลยครับ 4-5 ชั่วโมง ชมกันมันๆเลยครับมีแต่คู่มันๆทั้งนั้นครับ13 คู่นะครับแต่ไม่ได้บอกออกรายการหมดนะครับว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปขอให้ท่านมาชมกันแล้วกันนะรับรองไม่ผิดหวัง
ค่ะ ค่ะ
โดยดร.หลงโปรโมเตอร์นะ
นี่
เลขาธิการนะผมเป็นเลขาธิการสมาคมสถาบันศิลปะป้องกันตัวแบบไทยนานาชาติผมเป็น
<laughs> ค่ะ
เขาเรียกว่าปรมาจารย์มวยไทยสอนมวยไทยระดับนานาชาติ
อืม ค่ะ
ครับ
และนอกจากกิจกรรมมวยไทยงานไหมนานาชาติแล้วนะคะเรายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกค่ะที่วันนี้นะคะท่านดร.สุรสิทธิ์สิงห์หลงนะคะก็อยากจะมาโปรโมทด้วยนะคะเพราะว่า One Province One Sport ค่ะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างคะท่าน
ครับ One Province One Sport หรือ1จังหวัด1กีฬานะครับขอนแก่นเราก็ได้ เรียกว่าจัดกิจกรรมปั่นชมการท่องเที่ยว
อืม
นะปั่นจากสนามกีฬาสู่กู่ประภาชัย
ค่ะ
กู่ประภาชัยนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นกู่สมัยโบราณสมัยชัยวรมันที่7อายุก็พันกว่าปีแล้วเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สิ่งดีเราก็ปั่นไปปุ๊บนะออกจากสนามกีฬาแล้วก็จะไป วัดหนองแวง9ชั้น ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของคนขอนแก่นมีความสวยงามแล้วก็ไปไหว้ พระพลับ
ค่ะ
นะวัดกลางนะแล้วเราก็จะไปที่ วัดทุ่งเศรษฐี นะที่แต่เป็นสร้างใหม่แต่สร้างให้เกิดความสวยงามเป็นอลังการมี พระองค์ดำอยู่ที่นั่นเสร็จแล้วเราก็จะปั่นไปนะไปผ่านทางโรงเรียนกีฬา
ค่ะ
ผ่านไปที่พระธาตุขามแก่นพระธาตุขามแก่นนั่นก็เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวขอนแก่นอยู่แล้วเขาบอกว่าถ้าใครมาขอนแก่นไม่ได้ไปไหว้พระธาตุขามแก่นแสดงว่ามาไม่ถึง
อืม ใช่ค่ะ แสดงว่ามาบ่ฮอดเด้นี่ <laughs>
มาบ่ฮอดจังหวัดขอนแก่นครับเพราะฉะนั้น ผู้ใดมาขอนแก่นก็ต้องไปกราบไหว้พระธาตุขามแก่นนะครับตอนนี้ปรับปรุงมายังงามเลยครับติดทองลงหลักใหม่
อื ม ค่ะ
หลักทองมายังงามเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปจุด ไปเข้าเส้นชัยอยู่ที่ไม่เข้าไปถึงกู่ประภาชัยระยะทางประมาณ36กิโล นะแล้วก็จะพักรับประทานอาหารที่นั่นเสร็จแล้วก็จะปั่นกลับ
ค่ะ อา
นะปั่นกลับก็ใช้36ไปกลับ2ครั้งก็ประมาณ72กิโล ชิวๆครับปั่นแบบสบายๆ
ค่ะ
นะเพราะว่าขอนแก่นก็เคยจัดนะครับแล้ว ปั่นพิชิตหินช้างสีในภาพนี้แล้วปั่นพิชิตหินช้างสี
อืม
ระยะทาง63กิโลระยะทางที่ขึ้นจาก
ค่ะ
ข้างล่างไปบนหินช้างสีนี่8กิโลครับโอ้โหสุดยอดเหมือนกันครับใครพิชิตได้ก็ถือว่าสุดยอดผมก็ปั่นจนถึงเหมือนกันนะครับ
โอ้โฮท่านสุดยอดมาก
ผมก็ปั่น 63 กิโลเหมือนกันว่าสุดยอดสู้กัน
แต่รอบนี้72กิโล
ชิวๆอยู่แล้วครับเพราะมันไม่ได้ขึ้นเขาก็ปั่นอยู่แล้วครับผมปั่นไปกลับอยู่แล้วเพราะผมก็ซ้อมปั่น
ชิลๆนะคะ <laughs> ค่ะ
ทุกอาทิตย์นะผมจะวิ่งด้วยปั่นด้วย
ค่ะ
แล้วก็เตะบอลด้วย ยิ่งสมัยก่อนท่านผู้ว่า ดร.สมศักดิ์ ยังตระกูลท่านผู้ว่าท่านชอบเตะบอลท่าน
โอ้ใช่ค่ะ
หลังจากเลิกงานหรือวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะไปร่วมออกกำลังกายโดยการ เล่นฟุตบอล
ค่ะ
ทีมอาวุโสนะทีมแขก VIP กันก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานั้นก็มีนโยบายให้คนออกกำลังกายกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่เข้าโรงพยาบาลถ้า สุขภาพแข็งแรงนะครับกินอาหารก็จะอร่อยก็ร่างกายก็จะสมบูรณ์นะครับโดยการเก็บคะแนนที่ CC นะ ก็สามารถเก็บคะแนนได้ครับออกกำลังกายปุ๊บมาเก็บคะแนนเก็บคะแนนแต่นี้ของผมก็ได้ประมาณ 60,000 กับ 70,000 แล้วครับ
อ
คะแนนเก็บ CC ของผมนะผมก็จะเก็บไปเรื่อยๆออกกำลังกายเก็บไปเรื่อยๆ
ื ม
นะอีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็คง ได้แสนมั้งเพราะว่าผมออก วันหนึ่งก็ ประมาณ1,000 กว่าแคลอรี่ทั้งเช้าทั้งเย็นนะก็ถือว่าเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอันนี้เราทำเพื่อสุขภาพเลยเพราะว่า
ค่ะ
สุขภาพดีไม่มีขายนะการออกกำลังกายก็ต้องทำเอง
ต้องทำเองนะคะอยากได้ต้องเฮ็ดเองเด้อค่ะ
ครับ อยากได้ต้องคิดเองครับไปซื้อเพราะอะไรครับ
<chuckles> แล้วงานของการปั่นจักรยานนะคะท่านเราจะจัดกันช่วงวันที่เท่าไหร่นะคะท่าน
จักรยานปั่นวัน ก่อนคริสต์มาสครับวันที่ 25 คริสต์มาสแล้วก็จะปั่นวันเสาร์ที่24พอดีเลยครับ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ตอนนี้เราก็ ให้เวลาประชาสัมพันธ์นะเราไม่ใช่ปั่นเฉพาะคนขอนแก่นนะครับเราเปิดโอเพ่นนะใครสมัครก็สามารถเข้ามาร่วมได้แต่เราจะรับแค่500คน
อ๋อรับจำนวนจำกัด
รับจำนวนจำกัดฟรีครับฟรีฟรีฟรี
ค่ะ อ๋อร่วมฟรีด้วยนะคะแต่ขอจำนวนจำกัด 500คน
ฟรีด้วยครับไม่มีการจ่ายตังค์ใดๆทั้งสิ้นฟรีเพราะเป็นนโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะให้ทุก จังหวัด76จังหวัดจัด1จังหวัด1กีฬาหรือ One Province One Sport ทุกจังหวัดก็จะจัดก็จะไม่เหมือนกันแต่ละจังหวัดบางจังหวัดก็อาจจะจัดวิ่งบางจังหวัดก็จะจัดกีฬาอื่น
ค่ะ
แต่ด้วยเราก็คือเราต้องการท่องเที่ยวหลายๆแหล่งก็เลยใช้จักรยานเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ไปเที่ยว
เที่ยวชมเมือง
ตามสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
ของ จังหวัดขอนแก่นของเราอาจจะเปลี่ยนเส้นทางก็ได้ รอบนี้เส้นทางนี้รอบต่อไปก็เส้นทางต่อไปนะมันก็จะได้หลายๆแหล่งท่องเที่ยวเหมือนครั้งที่แล้วเรา
ค่ะ
พิชิตหินช้างสีแล้วก็ผ่านหลายนะ ผ่านไป วัดสาวัตถีนะ
อืม
วัดชัยศรีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นวัดเก่าแก่ในยุคหลวงพ่อบางก็เราก็จะได้ไปถ่ายรูปสิมเก่าโบราณความสวยงามความอลังการอันนี้ก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นของเราครับซึ่งที่จริงขอนแก่นเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับทั้ง
ค่ะ
มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็เป็นธรรมชาติโดยเฉพาะเรามีอุทยานถึง3อุทยานอุทยานน้ำพองอุทยาน ภูเวียงอุทยาน ภูผาม่านภูผาม่านก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามตอนนี้ก็คนไปเที่ยวเยอะวันเสาร์วันอาทิตย์เต็มนะ
โอ้เป็น แหล่งท่องเที่ยวที่นิยมมากค่ะตอนนี้
ใช่ครับโดยเฉพาะเวียงเก่าตอนนี้เวียงเก่านะครับเรากำลังจะประเมิน Geopark หรือ Global Geopark เป็นงาน ธรณีอุทยานธรณีโลกในปี 66เนี่ยเราจะรับการประเมินแล้วถ้าเราผ่านการประเมินก็อาจจะเป็นที่2หรือที่3เพราะตอนนี้
ค่ะ
อุทยานธรณีโลกมีที่เดียวคือสตูล ตอนนี้ก็
อืม
กำลังติดตามมาติดๆก็คือจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเขาประเมินแล้วแต่เราก็จะประเมินปีนี้
ค่ะ
นะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญประชาสัมพันธ์ให้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสามารถมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นของเราได้นะครับมีพิพิธภัณฑ์มีรอยไดโนเสาร์มีสายพันธุ์ไดโนเสาร์ถึง5สายพันธุ์เยอะที่สุดใน ในประเทศไทยนะครับที่ขอนแก่นของเราครับ
ค่ะ ค่ะในช่วงท้ายนะคะขออนุญาตนะคะให้ท่านได้เชิญชวนนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ผู้ที่สนใจโดยเฉพาะคอมวยนะคะได้มาร่วมชมนะคะสำหรับมวยไทยงานไหมนานาชาตินะคะรวมถึงกิจกรรมการปั่นจักรยานด้วยค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญท่านได้เชิญชวนเลยค่ะ
ครับขอเรียน เชิญนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับขอนแก่นจัด งานไหมนานาชาตินะครับตั้งแต่วันที่ 28 นะทำไมถึงว่า 28 เพราะ 28 นะก็จะเป็นรำบวงสรวงนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะ ท่านไกรสรกองฉลาดนะครับท่านก็จะรำประมาณ 30,000 ถึง 40,000 คนนะถือว่าเป็นความอลังการนะแล้วในงานไหมก็จะมีมวยด้วยนะครับเรา มาชมกันนะครับมวยเด็ดๆ13 คู่ ชมให้สะใจกันเลยครับท่านจะมาชมได้หรือจะมาวันที่ 9 มาชมการแสดงของไหว้ครูมวยไทยนะ ทั้ง 15 แม่ไม้มวยไทย 15 ลูกไม้มวยไทยนะมาชมนาตะมวยไทยแอโรบิกมวยไทยของโรงเรียนกีฬาของโรงเรียนบ้านฝางและของโรงเรียนบ้านไผ่เชิญ พี่น้องชาวไทยมาเยี่ยมชม งานไหมของเราแล้วก็มาชมมวยของเรา ตามที่แจ้งไปนะครับ
ค่ะและหลังจากงานไหมนะคะวันที่ 24 ธันวานะคะก่อนคริสต์มาสนะคะก็เตรียมไปปั่นจักรยานกันต่อเลยนะคะจะได้ไปเที่ยวชมเมืองในขอนแก่นด้วยนะคะก็ฝากเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะผู้ใดสนใจนะคะโดยเฉพาะข้อมวยนะคะมาได้เลยนะคะสำหรับมวยไทยงานไหมนานาชาติค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านดร.สุรสิทธิ์สิงห์หลงค่ะท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดขอนแก่นค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ
และก็สามารถติดตามรับชมนะคะรายการมองอีสานผ่าน NBT ได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันสิรินประเสริฐสังแล้วก็ท่านดร.สุรสิทธิ์สิงห์หลงนะคะต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถัดมาเป็นภาพพื้นหลังสีดำปรากฏโลโก้ NBT Northeast ข้างล่างโลโก้ปรากฏข้อความผลิตรายการ